หนูดีมันด้วยจ้า
ลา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  อุ๊ยวันนี้เด็กๆเลิกเรียนเอาส้มไปให้เด็กๆกินดีกว่า เอ้ยนี่มันเจ้าอะไรเนี่ยทำไมส้มมันตกลงไปอ่ะมันกลายเป็นตัวแปลกประหลาดอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยจะเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นน่ะต้องรีบขึ้นรถรีบไปบอกป๊าป๊าแล้ว อุ้ยป๊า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 เกิดเรื่องอีกแล้ววันนี้
เฮ้ยว่าแล้วเชียว
ป๊าเร็วๆรีบออกรถดีกว่าป๊า
มีอะไรอีกล่ะมี
ป๊ารู้ไหมว่าวันนี้หม่ามีอ่ะถือส้มไปให้ลูกอ่ะแล้วเจ้าส้มอ่ะมันก็กลายเป็นตัวแปลกประหลาดอะไรยังไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมีกล้ามแบบนี้
ใช่
แล้วก็ขาใหญ่ๆ
ใช่
เหมือนนักกีฬา
อุ้ยถูกต้องป๊ารู้จักเหรอเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ย
เอานึกว่ารู้จัก
udindindindun มาดินดินดินดุน
เฮ้ย
มันโหดมาก
แล้วทำไงอะป๊า
ไม่รู้เหมือนกันนะรู้แต่ว่า มันมาข้างหลังนู้นแล้วอะ
เฮ้ยนี่ไงป๊าป๊าเนี่ยมันมองรถเราใหญ่เลยอะเอาไงดีอะเราอะต้องรีบไปรับลูกด้วยสิถ้างั้นน่ะเราไปรับลูกก่อนดีไหมป๊า
เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยอะไปเลยดีกว่าปะ
นั่นน่ะสิ ไปเร็วรีบไปรับลูกดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยทำยังไงดีอะตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ป๊ามันวิ่งตามรถมาใหญ่เลยอะ
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
นั่นน่ะสิเร็วๆเร็วๆรีบขับป๊าป๊า เร็วๆ ป๊าเนี่ยป๊าขับเร็วขับซิ่งอ่ะดูสิมันหนีห่างมาแล้วอ่ะป๊า โอ้ย
ว้า
โอ้ยปลอดภัยแล้วป๊าโอ้นี่ไงป๊า โล่งสบายมากเลยอ่ะดูสิไม่มีเจ้า udindindindun ตามมาแล้วอ่ะป๊า
มามีตาฝาดหรือเปล่า ใช่มามี ถ้ามันมีแขนมีขามันไม่มีหรือมี
เฮ้ยจริงๆนะเพราะตอนแรกอ่ะป๊าป๊าก็ไม่เชื่อเหมือนกันแต่ว่าป๊าป๊าเห็นเองกับตามันมีแขนมีขามีกล้ามใหญ่ๆอุ้ยน่ากลัวมากจริงๆ
เอ๊ะป๊าป๊าชื่อตัวนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่หรือว่า
เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่หน้ารถเราแล้วว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วว่า
นั่นสิ นั่นน่ะสิป๊าทำยังไงดีอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันบ้านเรานี่นะ
เอ้ยจริงๆด้วยไป
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นเข้าบ้านดีกว่า
เข้าบ้านเราเข้าบ้านเราเข้าบ้านเรา
ไปเข้าบ้านดีกว่า เด็กๆเด็กๆเร็วรีบลงมาพี่ดีอุ้ยดูสิ
เร็วเร็ว
ใช่เจ้า udindindindun มันอยู่หน้าบ้านเราอะอุ้ยเร็วเร็วเร็วพี่ดีเป็นอะไรเนี่ยทำไมเป็นทรงผมนี้
ฮะ เจ้าคุณดุนดันดุนดุนมาดันดุนดันดิน
น้องนาย น้องนายอย่าเพิ่งไป ใช่แล้วโอ้โหชื่อมันเรียกยากมากเลยอะทุกคน
ใช่
เอาไงดีอะเอางี้ตรงนั้นน่ะมันเหมือนจะมีที่หลบนะถ้างั้นเราไปหลบตรงนั้นดีกว่าน้องนายเร็วเร็ว อุ้ยน้องนายพี่ดีดูสิมันน่ะยืนมองหาซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่หน้าบ้านเราไม่ยอมไปไหนเลยอะ
ใช่แล้วหมามี
เอายังไงดีอะ
ทำยังไงดีอะ หมามีมาทางนี้เร็ว
อะไรเหรอคุณ
นี่ไง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคุณจะเอาอาวุธไปสู้กับอดุลดินดินดุนเนี่ย อุ้ยเอาตัวไหนอะ
ตัวนี้
เอ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวเอาดินดินดินดุนมาดินดินดินดุนดุนดุนเจอฉันแน่
ว้าว
พี่ได้พี่ดีมาช่วยหนูหน่อยได้เลย
มาหน่อยมาช่วยหน่อยโอ้โห
โอเค
พี่ๆมาแล้วเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเรายิงพร้อมกันเราน่าจะชนะเจ้าอุดุนดินดุนได้แน่นอนพี่ดี พร้อมยัง
พร้อมมาก
คุณเขาพร้อมยัง
พร้อมยัง
พี่นายพร้อมยัง โอ้พร้อมมากโอเคนะถ้างั้นเราลุยกันเล
Let's go.
ย
ยิงเร็ว เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิพี่ดีอุ้ยแสดงว่าปืนของพวกเราอ่ะมันไม่ได้ผลนะเนี่ย
ใช่เราต้องเอาอย่างอื่นอ่ะมี
คืออะไรเนี่ยอย่างอื่นเนี่ย อะไรดีนะ
มันบัน
อุ้ยอะไรป๊า
ป๊าป๊ารู้แล้ว ขุนเขาเขามีพลังพิเศษ
คือ จริงเหรอป๊าเราคลอดลูกมาเป็นพลังวิเศษเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว เฮ้ยใช่
เฮ้ย
เขายังไม่รู้ตัวเลยมีว่าความจริงแล้วเขาอ่ะเป็นยักษ์เขียว
เฮ้ยจริงเหรอคุณเป็นยักษ์
ไม่จริงหนูเป็นคน
เอ้
เฮ้ย
ย
ไม่ได้ขุนตั้งสตินะขุนฟังป๊าป๊า
คุณขอเป็นสัตว์ไม่ใช่หรอเป็นลิง
ขุนน่ะ มีพลังอยู่แล้วขุนน่ะเป็นความหวังของพวกเราเข้าใจไหม เข้าใจไหม ขุนไปสู้กับมันเลยไปเลย เฮ้ย
ป๊าป๊ามันไม่เป็นเลยมันมีแต่ตุด
เว้ย จะไปตดทำไมขุนเขาเอาไหมขุนเขาขุนเขาต้องรวบรวมสมาธิเข้าใจไหมขุนเขาทำได้มองหน้าป๊าขุนเขาทำได้
สู้ๆนะ
เขาทำได้ ขุนเขาสู้ เฮ้ยพี่ดีขุนเขากลายเป็นยักษ์เขียวจริงด้วย
ใช่
เฮ้ยเอาเลยขุนเขาเอาเลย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  โอ้ยเกือบโดนหน้าเอ้ยเอ้ย เลย
เอาเลยขุนทำท่านี้เลยโอ้โห
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออเออเออ เออเออเออ เออ เฮ้ยคุณเขาชนะแล้วพี่ดีเย
เย้้โอ้เก่งจริงเลยขุนเขา เจ้าส้มตัวนี้แหละพี่ดีทำเราลำบากแย่เลยเนี่ย
ใช่
โอ้โหขุนเขาเก่งจังเลย แสดงว่าขุนเขาเนี่ยเขาชอบกินนมกับกินผักแน่ๆเลยร่างกายก็เลยแข็งแรงกว่าป๊า
ใช่ ในที่สุดความลับที่ป๊าป๊าเก็บไว้นานก็ต้องมาบอกขุนเขาวันนี้ว่าแท้จริงแล้วขุนเขาก็คือ
คน
ยักษ์เขียวนั่นเอง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะน้องๆก็อย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์นะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะทุกคนใครรู้บ้างว่าอาหาร5หมู่มีอะไรบ้าง
โปรตีนมีโปรตีนมีเกลือแร่
คาร์โบไฮเดรต
มีไขมัน
เกลือแร่
ไขมันวิตามิน
ไขมัน โอเคเก่งมากๆเลยครับ
เย้
อย่าลืมกดติดตามช่อง
แต่ไม่ได้กินทุกวันเลย
Nudee TV ช่อง
ทีวีโอ้นายชอบคุณเขาทีวีหนูดีเกมเมอร์ขวบปาอาติดตามนะคะขวบปาอาต้องติดตามจริงๆนะครับติดตามจริงๆนะครับติดตามจริงๆนะครับ